คลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เกม pb แต่ว่าเป็นเกมที่ผมเนี่ยเล่นอยู่ทุกๆวันเลยนะครับ เวลาที่ผมไม่ได้อัดคลิปเกม pb หรือไม่ได้ไลฟ์เกม pb นะครับ แน่นอนว่าผมเนี่ยเล่นมาอยู่ทุกวัน แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปลงก็คือไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกเลยก็คือว่ามันเป็นย้อนหลังนะครับที่แบบว่าเวลาผมเล่นแล้วผมยิงได้บ้าง ก็อาจย้อนหลังมาบ้างนะครับ และคลิป Delta Force เนี่ยตอนนี้กินพื้นที่เครื่องผมไปเยอะเลย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผมจะขอมาบ่นให้กับคนที่เล่นเกมนี้แล้วก็โหมดนี้อยู่แล้วนะครับ คือเวลาที่ผมลงโหมด Easy Map Zero Dam เนี่ยคือผมจะลงมาฟาร์มดีๆไปแต่ส่วนมากที่ผมเจอเนี่ยผมจะเจอเซตแบบว่าเขาใส่เซตม่วงมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอแบบตี้ตึงๆเงี้ยลงมายิงอย่างเงี้ยโอ้โห ผมกับเพื่อนนี่ก็ฟาร์มกันลำบากเลย ซึ่งผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะมาอัพ black site อัพบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แต่หนทางเนี่ยมันลำบากเหลือเกินนะครับ อยากฟาร์มให้ได้เงินเยอะๆ แล้วก็ไปเล่น normal ทีเดียวยาวๆเลย ปกติก็มีแวะไปเล่นบ้างนะ normal แต่คือไปเล่นทีไรแบบส่วนมากก็ตุยอ่ะ ไม่ค่อยได้รอดออกมาหรอก และคลิปที่ผมจะให้คนดูดูแบบขำๆ หรือดูแบบว่านอกจากผมเล่น pb แล้วเนี่ยผมเล่นเกมอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะบอกว่าไอในส่วนเนี้ยก็คือส่วนมากเนี่ยจะยิงได้แล้วก็ออกได้อะไรอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากรับชมฝีมืออ่อนๆของผมไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำแนะนำหรือเทคนิคในการเล่นอะไรดีๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
แล้วเพื่ออะไรอะพันยา
ปัญญาครับเจ็บ
มีสามีไหมพันยาแล้ว
ไม่มี ไม่มีเดี๋ยวนี้
เฮ้ยสแกน
I'm watching.
ลบ
Current's flowing.
สแกนมาสแกนมา
เดี๋ยวสแกนโดนมันตั้งไหนสัก
จากข้างหน้าเลย
โดดขึ้นไปสิ
Trust me, I won't miss a beat. Found them.
จัดนะ เห็นปะล่ะ ไหนไหนไหนปะล่ะส้มๆเนี่ยน่ะ
ตะมาว่ะ มานี่มานี่
มาแซกเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย surprise
เนี่ยแหละไอ้พวกทีบเนี่ยไอ้พวกทีบเนี่ย
เรียบร้อย surprise motherfucker
Flashing drone out.
มาสัก
มันจะชุบมา ไปทำอะไร
อ๋อเพื่อนกู
โอ้โห
Where are you going? Watch out for ambushes.
เอ้า
Enemy located.
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่สุดเลยอะใช่
โอ้ โอ้
หมดเหรอ
หมดหมดหมด โอ้
อ้าวแล้ว หมอใครยิงลม
โอ้ ไม่มีใครยิงล้มแล้วสัก
ใช่เหรอ
ใช่ไม่มี
อ๋อมันยังอ๋อมันยังไม่ชุบเหรอ
มันยังไม่ชุบเลย
คิดรู้เรื่องปะ
มันกว่า pb เออยิงกว่า pb ไปสัก เพื่อนผ่านลงใต้ดินโอ้โหเฮ้ยแล้วแซกกูนอนตรงนี้แซกไปนอนที่อื่นก่อนปะ แล้วก็ตอบมันอะ ชิบหายเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแซกชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยขาวิ่งไม่ออก
Better check the surroundings first.
แซกถอยก่อน
ได้แล้ว
I'm watching.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องลงใต้ดินปะ แซกอย่าวิ่งเข้ามาในก่อสร้างนะ
อะกูวิ่งไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ย
จริงอ่ะ
ช่วยเหี้ย
ตรงนี้ ปะ
Come this way.
มันอ้อมวะแซก มันอ้อมอืมตรงนั้นระวัง
Reloading. Cover me.
มันไม่รู้เนี่ย
โอ้โห ขอวอทอ
Where are you going?
ล้ม
วิ่งเนาะ ซ้าย มือ
Trust me, I won't miss a beat.
ตายหมด ก่อนงานเกมอีก
บอกเลยใครวะ สองตัวเลยเนี่ยเห็นปะ แล้วแล้วบอสแกตลิงอ่ะทำไมมันมาตรงนี้วะ มีมีแต่คำถามนี้
เพื่อนไม่เล่นปืนอะไรสัก
ไม่รู้ เออ ยิงใครวะ
ชิบหายละ
Watching. Watch out for ambushes. No more hiding. Enemy hit.
น่าจะหิว
โอ้โหเฮียจริงปะเนี่ย
Where are you going?
นอนเล่นนอนก็ได้
Trust me, I won't miss a beat. Found them.
เย้ย
อยู่ข้างในเล็งชุบ
โอ้โหแทรกโทษว่ะเฮียกูแข่งกับเวลาอยู่จริง
อืม
ๆเฮ้ยแซมมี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 โอ้ยเฮียเจอโคตรไวเลยสัตว์
ล้มหนึ่ง
สวยโอเค
ยัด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 
มันยัดเรา
ใช่ป่าวะ
หลังเข้าล้ม
มาแล้วมาแล้ว
ตาย
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ชุบตั้ม
โอเค
หึเหยียบไม้เหยียบไม้
เสียงยินไม้เหรอ
เออเสียงเหยียบไม้
เฮ้ยแซกบนหัว
Hostile target located.
สองตัวสองตัวถอยถอยมา ก่อนมันไม่เห็นมันยังไม่เห็น
Come this way.
ถอยยากว่ะ
ล้ม
ซ้ำ
โอเค
สแกน
Trust me, I won't miss a beat.
หนึ่งตัวอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
โอ้โอ้นุ่นไอ้ที่ดังดังปึงนะเอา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 ต้องเอาละ
ปล่อยแฟตนี่ปล่อยแฟต
ขอไม่กดเพื่อน
ตามเลย
สไนวะ
รู้จักไหม
สไนสไนสไนตามระวัง
เห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นอุ้ยแฟตข้างบน
ไหนวะ
Where are you?
ตั้ม
นี่ตรงนี้ตรง นึง
Target located.
ดูดูตรงนี้หน่อยมีใครดูดูตรงนี้ได้ไหม
แป๊บนึง มันอยู่หน้านี่วะ
Hostile target located.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเคอืมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้โหปาระเบิดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ล้ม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 
สวย ตัวผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวนึง
ไหนวะ มันสักรีบป่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค
พี่ไม่ได้จะโดนแย่งเลยเอาไงดีมู
ตัวนี้เอาไหม
ไหนวะ อ๋อนี่ ตายตายตาย
สวยสวยนี่เดี๋ยวนี้ชุบ
เรียบร้อย
มันแบบ
หนีไปแล้ว
กำลังแบบ ประมาณเนี้ย ช่วงนี้นะ
อ่า
โอ้เนี่ยเดี๋ยวดูดิเหี้ยชัดแบบใช่เฮ้ย
ก็ถือว่าทำดี นักเดินไปตรงนั้นระวังด้วย
อยากลองแบบ เล่นแบบสักสักทีหนึ่งสักตา เข้าๆไปเลยอะไร ลองเล่นแบบ วัดใจเหมือนตอนนี้เล่นสกับ
ได้ ได้
Current's flowing.
ข้างบนมันเนี่ย
มีมีมีอืมใช่ เอ้าไอ้เหี้ย บอท
ใช่เหรอวะ โอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องสแกน อ๋อนี่ เฮ้ยใกล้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 
มีอะ
เฮ้ยวิ่งไปนู้นแล้ว
วิ่งไหน โอ้
ไง
เอา ไอ้เหี้ยมันเข้าหลังกูแต่มันไม่ยิง
ไปเล่นเงียบใช่ปะ
เออแต่มันไม่ยิง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยกระตุกเลย
Watch out for ambushes. Got a hit.
สวย ข้างบน เป็นไงสแกนดีป่ะ
สแกนดีมากเลยอะ ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้กู
ตามมารู้
โอเค นี่มันอยู่เนี่ย
Hostile target located. Watching.
เออ
Be sharper.
ไอ้เหี้ยแม่ง
You don't have time.
แม่งโคตรไวเลยสัตว์แม่งแวบแวบ
ขอบคุณมากนะซัก
Many thanks.
เฮียแม่งไอสัตว์ กูไม่น่ารีบเดินเลยเฮียกูก็ไม่รู้มันอยู่ตรงนั้นไหนชิบหายใครจะไปรู้วะ เอ้าเนี่ยแซกก็ชุบกูอะทำไมมันไม่ขึ้นวะ ปืนกูยังไม่ได้เล่นเลย
แหม รถเพียบเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่า ตัวธนูมันในนี่นะ
ทำไมตัวเธอ
มันมีตัวธนูอีกตัวไม่ใช่เหรอวะ หมายถึงได้ยินเสียงสายฟ้า มันยิงมันยิงบอสไฟอ่ะ
ข้างล่าง
โอ้โหชัดเลยแซก ตัวธนูอีกตัวหนึ่งอีกตีหนึ่งด้วยเนี่ย โอ้ยมันยิงกันวะ โอ้มันยิงกันคนละตี้เลย สักคน
Where are you?
ล้มหนึ่ง
Current's flowing.
โหปืนโคตรดีเลย ล้มสอง ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดนะมี
Trust me, I won't miss a beat.
เนี่ย
ใต้ดิน ใช่ป่ะ อันนี้ฟังไม่ผิดอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
เห็นใช่ไหม
ได้ยินเสียง เหมือนอยู่ใกล้
เมื่อกี้เสียงหมอชุบตรงนี้นั่นน่ะ เฮียแล้วก็ลงมาหมดเลย ใครยิงวะวอชชิ่งอ่ะ
มันมัน
แทรกข้างหน้านี่วะ
โอ้ยรู้ตกอะไรวะ
หมอแทรกอยู่นี่ ชุบชุบ ใต้ดิน ไม่ใช่เหรอวะเพื่อนมึงขึ้นมาได้ไงอ่ะ เออเนี่ย
รถใต้ดินเหรอ
เออใต้ดิน เนี่ยอยู่หน้านี่เลยละ
Watching.
ล้มหนึ่งตายหมด
อืม
มึงขึ้นมาได้ไงอ่ะเพื่อน โอ้เฮียกูวิ่งไม่ไม่เนียนแล้ว ชักระวังทางทางซ้าย
อืม
มันปั๊มยาอยู่ เฮ้ยนี่นี่สัก ล้มหนึ่งล้มสอง
สวย
นู่นนู่น ไปไหนวะ หมดปะเนี่ย หรือแซกซ้ำ
นี่สามสามตัว
มันหนีไปวะมันลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยว เอาของไปให้
เก็บเลยเก็บเลย อยู่ใต้เลย
ของเกินหนึ่ง
โอเค
ผมยังมันยังไม่ตายใช่ไหมไอ้ตัวนั้น
อืมมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ระวังนะเผื่อมันอ้อมมาใกล้แซกด้วยไอ้เหี้ยอ๋อมึงเป็นตัวธนูเองเหรอ ใช่เหรอวะ หมวกไม่เทพเท่าไหร่นะหรือเปล่า โอ้แซกไม่ได้มีตัวเดียวละ ตัวไอตัวสแกนผมขาว แซกที่ซ่อมหมวกซ่อมเกาะ คุณภาพ
โดนสแกน ตายแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวเหลือตีใหม่ตีใหม่
โอเค
ตายชุดนี้
แป๊บนึงแซกกำลังวิ่งตาม ล้ม
ล้ม สวย
มันชุบมันชุบ
ขวาขวาขวา
เสียงชุบตรงไหนวะ มีมีชุบมีชุบ
ข้างล่างเหรอ
นี่นี่นี่ เฮ้ยไหนวะ ใช่ไหม นี่นี่นี่อยู่ข้างใน ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งแซกนี่โดนแฟดช่วยได้แซกครับอยู่ไหนวะ หมดหมดหมด <laughs> ไอ้ยี่ดีนะมันเอาของ ไม่เท่าไหร่มา
นี่แล้ว แล้วเพื่อน
<laughs> ยัดโดนแฟดตัวเองไงเออไม่ไหว มันต้องเปิดไมค์คุยเลยไอ้เหี้ยแบบว่าตอนมันเปิดไมค์คุยนี่นี่แบบดีใจนะเว้ยเหี้ยเออมันคุยมันคอเกมเหี้ยแต่กูแบบ กูไม่ได้เล่นโนมอลตลอดเนี่ยก็เออเอออาอาไอ้เหี้ยก็ไม่รู้ว่ามันอุ้ยไอ้เหี้ยก็ไม่รู้มันเป็นเหมือนกูไอ้สัก
Fog of war. Through light and dark, paths are unveiled. Mystery solved.
กูแตกได้แล้วสัก ไอ้แม็ก โอ้โหเฮียละ กูแตกจริงนั่นนะกูขอบอก เฮียยังไม่หมดอีกเหรอวะ หรือว่ามันดึกวะมันเลยเจอตึงๆ
Black ink obscures all.
มึงรอกูแป๊บนึง กูไม่เสียดายหรอกของอะ แต่กูไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยวะ โอ้ยโดนเข้าหัวตัวหนึ่ง <laughs> งงแน่ๆงงแน่ๆแตกหมดจบแค่นั้นแหละ <laughs> เปิดแก๊สหน่อยนะ มีเสียงวิ่งเหยียบเหล็กแถวตรงนี้ไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่านะ โอ้เรียบร้อย ไอ้เหี้ย แจ็ค พานี่ออกที
แสดงว่าแม่งนิ่ง
อืม ดามยาวจัด
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm